แปลงร่างเป็นแพะเข็มฉีดยานะฮะ เออแค่เข็มฉีดยา ความสามารถในการใช้งานมันก็คือ ปล่อยขี้ลงมาจากฟ้า <laughs> บ้าไม่ใช่หรอกอืม คือไอ้เหี้ยทำไมเนื้อมันไปอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เข็มฉีดยานะฮะนี่ สามารถในพิเศษก็คือ เชี่ย อะไรวะเนี่ย เราสามารถปากัวได้นะฮะ โอ้มันหายแล้วอืม อี บ้าเฮ้ยโอ้ คุณผู้ชายเอาเอา เอา เข็มฉีดยาไปเปล่า โอเคนะฮะ ไอชิบหาย โอเคนะฮะมาเดี๋ยวก่อน โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยควายเอ้ย เราทราบรอชีกระเดิมเพราะฉะนั้นเราต้องดูชุดคุณตำรวจ เร็วเร็วเร็ว เร็ว คุณตำรวจ คุณตำรวจ โอเค ทันเลย ไปแล้วนะคุณตำรวจ โอเค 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 วู้ฮู้ วู้ แล้วก็อย่าบอกนะว่าแทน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  เดิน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 ยังให้มันได้ เดินแบบอีพาซีเพิล แล้วก็อืมเอาไอสัตว์ ควาย ไอแม่น้อย เก้าพ่อจีเฮียเฮ้ยไอทีวีวุกมันอืมแล้วก็ไม่เป็นไรเออเราก็อ้อมได้ ชิวๆ มันจะไม่ชิวตรงที่ว่ากูโดนขังไอสัตว์ ชิวชิวชิวเชี่ย แม่ออฟเดนของคุณตำรวจ
Stop right there!
สปจีไอสัตว์ ชื่อมัน อย่างกาก อืม ว้ายป้าพ่อตายเหรอปีนไม่ได้ ปีนไม่ได้ พ่อตาย ชนแมว ไอ้สัตว์ มา ทำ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  ไอ้เหี้ย โอเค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 ตอนกูตัวดิไอ้เหี้ย อุ้ยไอสัตว์พังทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยกูตำรวจโง่กูตำรวจควาย ตำรวจหน้าหี เจอจัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยเชี่ยคุณตำรวจตาม ไอ้เชี่ยรถเป็นอะไรวะ ประมาณนี้แกล้งคุณตำรวจมากเลยตามตามจริงตามอยู่ยังตามอยู่ อืม เฮ้ยเฮ้ยพ่อตายเหรอกูปีนไม่ได้ไอสัตว์โอเค ทัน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  คุณตำรวจน่าจะไปแล้วแหละเออ ไม่มาไอ้สัส น่ารักโอ้ไอ้สัส เชี่ยไอ้โอ้ยเชี่ยกูตกใจหมดไอ้เชี่ยรถระเบิดไอ้เหี้ย ตำรวจตามมาแล้วตำรวจตามมาแล้วแบบจะไปไหนจะไปไหนเดียวไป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  โอ๊ยไอ้เหี้ยรถพังเลยเลยนะ ชิบหายแล้ว ตำรวจตามสอง คูณสอง คูณสามเลยเนี่ยคูณสามไม่เนี่ยแต่ คูณสอง ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงอย่าจับกูไอ้หัวไอ้เอ้ย ไม่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
Go, go, go!
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำไม ไม่นะ ควายเอ้ย แป้งเปลี่ยน ร่างพ่อมึงดิเหี้ย มานี่มานี่มานี่ชนกูดีนะชนกูดีนะ
Stop!
โอ้ยไอ้ตำรวจควาย โอ้ยไม่พ่อตายเหรอ ไอ้เชี่ยกูชาร์จแบตก่อน แบตหมด มานี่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  ดูแดดเออครับเออครับ ควายเอ้ยพ่อตาย มานี่เลยมานี่เลย แล้วกูจะเตอได้ไหม ไอ้ควายเอ้ย ว้ายพ่อตายไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ว้าวพ่อตายไอ้เหี้ย มึงพ่อตายเหรอ ไอ้เหี้ยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ยมานี่มานี่ กูตื่นเออไอ้สัตว์มานี่ตรงนี้นะกูตำรวจโง่เหี้ยเชี่ยชิบหายมานี่ตรงนี้มา มา ไอ้เหี้ยไอ้กูเป็นพ่อตายเหรอโอ้ยพ่อตายไอ้สัตว์ ทีวี สูงอืมสูง อ๋อ กายมึงอื่นไหม พามึงไปทรยศได้ไอ้สัตว์ เออหน้าหี ว้า โมโห ไอสัตว์ยังจะเลยอีกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงจะติดหาพ่อมึงหรือ คลิปนี้ด่าแรงมากครับกำหนดผู้ใช้อายุแล้ว เฉียงมานี่จับคนอื่น จับคนอื่นจับคนอื่นดีนะใช่ไหมเฮีย โอ้ย เอามา ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเชี่ยรถไฟ สวยเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเออ
Go, go, go!
เชี่ยเชี่ยใครมัน ฮันไปโก้ กูกลัวไอ้สัตว์ fuck you โอ้ยสัตว์โอ้คนตำรวจ อ๋อตำรวจ คุณน่ะอ่ะหืออ่ะหือกูออกไปดีกว่า ตายหาแน่วันนี้มึงไม่รอดหรอก เขาหลานไอ้เหี้ยเอ้ย ลงความทรยศของกูไม่ได้ไอ้เหี้ยมันปีนเหมือนฟลามิงโก้เลย ปีน <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยชิบหายแล้วชิบหายกูจะโดนตำรวจจับ อืมแต่กูโดนรถชนไหมเนี่ยโอ้ ข้างทางอย่างนี้ มา เราจะจอด คุณหญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงมึงอยากจะชนกูอีก ทีวีทีวีทีวีเออเออ เอ๊ะ ขับเก่งดีนะใช่ไหม มานี่ เออ โยนเข้าถังขยะไม่เลยไหม โอเคโยน ไปไปอยู่กับกองถังขยะแล้วใครเตะกูไว้โอ้ยผีหลอกวิญญาณหลอก มาอยู่กับถังขยะนี่แหละเออคุณผู้หญิง โอ้ย เร็วเร็วเร็วว่าเร็วมาก เอาเอาไปทำไมไหมเอาจูไป มือ ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องราวเลย เอาละสำหรับคลิปนี้น่าจะขอตัวไปเซ็ตหยอกคุณผู้หญิงก่อนนะฮะ หยอก โง่ โง่ตรงไหนโง่ ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคุณผู้ชม